ผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้มาตลาดนัดอำเภอสังขะนานพอสมควรนะครับผมประมาณเดือนกว่าๆนะครับผมตลาดที่นี่ก็เปิดทุกวัน พฤหัสนะครับผม ตลาดอำเภอสังขะออกมาจากตัวเมืองแค่ประมาณ1 กิโลแล้วครับผมไม่ไกล ท่านไหนที่กำลังหาวัวเลี้ยงลองมาที่ตลาด อำเภอสังขะได้นะครับผม ไม่อยากตกใส่ราคาวัวกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับผม โอเคครับครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่
อันนี้ไปไหนครับเนี่ย
<laughs> มาดูวัวครับ
มาดูวัว
มาดูวัวไปเลี้ยง <laughs> ครับ
หาวัวไปเลี้ยง
ให้คนอยู่บ้านเลี้ยง
อ๋อ ทำงานอะไรอยู่ครับช่วงนี้
ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยในอบตหนองแวงครับ
อ๋อครับกำลังหาวัวเลี้ยง
หาวัวเลี้ยงนี่
เคยเลี้ยงมายังครับหรือว่า
<laughs> ก็เคยเลี้ยงพี่เลี้ยงมาตลอดอยู่
อ๋อครับ
เลี้ยงมาตลอดอยู่
เลี้ยงมาตลอด
ครับ
วันนี้ก็มาหาแบบไหนครับวันนี้
ว่าจะหาแม่ลูกนะ <laughs> ครับ
หาแม่ลูก หาแม่ลูกถูกใจบ้างยังครับ
ก็ยังไม่ถูกใจเลยพี่
<laughs> หาดูก่อนเนาะ
<laughs> หาดูก่อนเดินดูก่อนครับ
ซื้อวัวต้องใจเย็นๆนะครับผม
ใช่ใช่ใจร้อนไม่ได้
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเงินก็ไม่ได้หาง่ายๆเนาะ
ใช่ใช่พี่
เราต้องหาวัวที่เราชอบจริงๆ
<laughs> ใช่ใช่ไม่ถูกใจก็เหมือนว่าแหละ
พอเราซื้อมาวัวที่ถูกใจเนาะเราก็จะอยากเลี้ยงเขา
<laughs> เลี้ยงเขาเราไม่ถูกใจแล้วก็อยากขายนะ
เนาะ
<laughs> ครับพี่
นี่คือความจริงนะครับผม
ใช่ใช่นี่ความจริงความจริง
ถ้าวัวเราถูกใจเนี่ยเลี้ยงยังไงก็ไม่อยากขายครับ
ใช่ ไม่ถูกใจเวียนแต่จะขายแหละ
เห็นว่ามาเล่นควายด้วย
<laughs> ครับเล่นควายด้วยครับหันมาเล่นควายด้วย
อ๋อ เนื่องจากอะไรมาเปลี่ยนมาเล่นควายด้วย
มันจะเลี้ยงง่ายกว่าวัวนิดหนึ่งครับมันกินง่าย
อ๋อเลี้ยงควายนี่กินง่ายกว่า
กินง่ายกว่ากินหญ้าไม่เลือกใช่ใช่
เลี้ยงง่ายกว่าด้วย
กินหญ้าไม่เลือกกินฟางไม่เลือกแต่ว่าก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ
อ๋อ มีข้อดีข้อเสียควายเขาก็ต้องเอาไปลงน้ำเนาะ
ลงน้ำต้องมีเวลานิดนึง
ครับ
เหมือนว่าต้องมีพื้นที่นิดหนึ่ง
ครับผม
ไม่เหมือนวัวอยู่ในแดดได้เนาะ แต่ควายก็เหมือนว่าแหละมันต้องมีแหล่งน้ำแต่มันก็ดีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ
ครับ ครับผม
อืม
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
จะพาไปดูวัวกันครับผมพ่อครับของใครครับนี่ ของคุณพ่อป่ะเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้48ครับ
48,000โอ้วันนี้ตลาดนัดคึกคักเนาะ
ครับผม
โอ้ ตลาดนัดคึกคักนะครับผม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับผม48ผสมยังครับ
ผสมแล้ว3 เดือน
ผสมมาแล้ว3 เดือน
ครับ
นี่ครับผมผสมทับตัวมาบ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็เนื้อหนังดีนะครับผม อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ผสมแล้ว3 เดือนนะครับผม เปิดไว้
ครับ
48ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
มีกี่ตัวครับเนี่ย
หมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยโอ้พ่อมาเยอะจังเลย
ครับ
อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้32ครับต่อรองได้
32,000ตัวนี้ แม่สาว
แม่สาว
ท้องยังครับนี่
ยังครับยัง
ยังนะครับเนาะ
ไม่ผสมครับผม
32,000 เนาะ มีตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้48ครับแม่ลูก
48,000แม่ลูกลูกเขาอยู่นู่น
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูลูกก่อนนะครับ ลูกตัวผู้ป่ะครับเนี่ย48,000นะครับผม
ไปลุก
ทุกตัวต่อรองได้นะครับผม
ตัวต่อรองได้
นี่ครับ ลูกตัวผู้นะครับ กี่เดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ลูก3 เดือนครับ
3 เดือน
ครับผม
ทุกที่ที่ผมไปนะผมก็อยากให้ตลาดนัดนี่มีคนรู้จักเยอะๆนะครับผมจะได้มีคนมาซื้อวัวเยอะๆนะก็ที่นี่ผมก็มาถ่ายประจำนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่า เริ่มกลับมาดีขึ้นแล้ว ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 38ครับ
นี่38,000
ครับผม
ตัวนี้ท้องยังครับเนี่ย
ยังครับยังสาว
ยังเป็นแม่สาว
ครับผม
แม่สาวนะครับผม
รับประกันให้ทุกอย่าง
รับประกันให้ทุกอย่างครับผมเนี่ย
ครับผม
ของพ่อใหญ่มีชื่อฟาร์มไหม
ไอ้ฟาร์มโชคชัยฟาร์มครับ
โชคชัยฟาร์ม
ครับผม
ตัวนี้ได้บอก
ตัวนี้ใช่ครับตัวนี้39,000แยกลูก
39,000 แม่แยกลูก
ครับแต่ท้องแล้ว
อ๋อท้องแล้วด้วย
ครับผม
นี่ท้องแล้วกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ได้2 เดือนกว่า
ได้ 2 เดือนกว่านี่ครับผมแต่ท้องอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นอะไรแองกัสบ่
แองกัสครับ
แองกัส เนี่ยตัวใหญ่นะผมทุกตัวความสูงพอๆกันเนาะประมาณ135ได้เนาะ
48ไอ้38
มี38,000นะครับผม
ครับแยกลูกเหมือนกัน
แม่แยกลูกมาเหมือนกัน
ครับ
ผสมมายังครับเนี่ย
ยังครับตัวนี้
สวยนะผมวัวแกแต่ละตัวนะครับ มีแต่โครงสร้างใหญ่ๆเลย นี่ครับ สีแดงแป๊ดเลยตรงนี้ สีแดงดี มีอีกไหมครับ
38
โอ้อันนี้เป็นแม่กระทบนะครับเนาะ ลูกกระทบเท่าไหร่ครับตัวนี้
ปี38ครับปี6 เดือน
ปี6 เดือน
ครับผม
38นะครับผมต่อรองได้นะครับความสูงก็ประมาณ135ได้นะครับผม โอเคครับ
40ครับ
40วันนี้ต้องไปเร็วๆนะผมเนื่องจากวัวเยอะ <laughs> ตัวนี้40,000นะครับผมท่านใดสนใจตัวไหนลองโทรมาสอบถามแกได้นะครับ
ตัวนั้น30ครับ
ตัวนี้ 30ตัวนี้
ครับผม ต่อรองได้
แม่สาวเหมือนกัน
ตัวนี้ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วครับ
ได้ลูกมาตัวหนึ่ง
ครับผม
ตอนนี้แยกลูกมาหรือว่าผสมแล้วครับ
แยกลูกครับยังไม่ได้ผสม
ยังไม่ได้ผสมนะครับผมนี่ ตัวนี้เปิดไว้ 30,000แม่สาวเหมือนกัน
ครับผม ครับ
นี่ครับผม แม่นี้ก็ยังไม่ได้ผสมนะครับเนาะ
ครับผม เพิ่งแยกลูกเหมือนกัน
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
ครับนึงครับ
<laughs> พอแกจำเบอร์โทรไม่ได้นะครับผม ฝากเบอร์โทรนะครับผม
รายวัน
080 162 4905
080-162-4905 เนี่ย เจ้าเดียวกันนะครับผมพ่อใหญ่แกจำเบอร์ไม่ได้ให้โทรมาหา
ครับครับครับ
พ่อคนนี้ได้นะครับผม <laughs> คุณพ่อได้ โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ราคาดีไหมครับช่วงนี้
ก็ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่แต่นี่ถือว่าดีไหมตลาดตอนนี้
ครับผม แต่ดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากเลยครับเนาะ
ครับผม
แบบนี้นายห้อยก็ยิ้มได้นะผม
ครับผม
โอเคครับกำลังหาซื้อวัวก็ลองมาที่ตลาด สังขะได้นะครับผมตลาดที่เปิดทุกวันพฤหัสนะครับผม แม่เล่ของใครครับพ่อใหญ่
นู่นแม่มันอยู่นู่นตาอยู่นู่นตาอยู่นู่น
โอ้เจอป่าอีกแล้วครับผม นี่ วันนี้คึกคักไหมครับวันนี้
วันนี้คึกคักวัวเยอะแยะเลยมาเลย
วันนี้วัวเยอะแยะเลยครับผม
วัวเลี้ยงสวย ราคา 2-3 หมื่นก็มี
นี่ครับผมอยากให้นายฮ้อยเชิญชวนหน่อยนายฮ้อย
เชิญชวนมาซื้อวัวเลี้ยงด้วยงามๆถ่ายไปนู่นดิ ถ่ายไปดูวัวสวยวัวงามนั่นแหละราคาถูก
<laughs> นี่ มีแต่วัวสวยๆนะผมราคาจับต้องได้นะครับ
สีแดงสีดำก็มี
ครับ นี่
มีแต่สีเขียว
ไม่มีแต่สีเขียว ไหนของพ่ออยู่ไหนครับนี่
ไม่ได้มีเลยวัน
ไม่มีเด้ออันนี้เป็นหัวหน้าตลาดบ่
ครับผม
นี่
ใช่แมรี่นั่นก็เขาร้อง 20,000
ตัวเล่นั้นนะสวยนะตัวนั้นนะเจ้าของก็อยู่ไหนนะ
ร้องอยู่ 20,000 ไม่รู้พ่อไปกินเหล้าอยู่ไหนบ่
อ๋อไปเก็บไปกินเหล้านะครับผม
ไปเป๊ก
<laughs> เก็บไปเป๊กนะครับผม
ใกล้ๆ 20,000 นิดๆ
เนี่ยสวยนะครับผมแม่นี่นี่ แต่เจ้าของไม่อยู่นะครับผมต้องขออภัย นี่ครับ 20,000 นิดๆสวยนะครับผมแม่เล่ตัวนี้ ผม รูปร่างดีเลยทีเดียวเชียว
ไอ้นี่วัวจันเจ้าอยู่บัวเชษ
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ขายแล้ว
ตัวนี้ขายแล้วไปเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ตัวสวยๆนี้ขาย 30,000
30,000นี่
นี่แม่แดง
แม่แดง
แม่แดงตัวนี้ร้อง 28,000
28,000นะครับผม
ครับสวยๆนี่
อันนี้แม่สาวป่ะครับ
ยังไม่ขายครับแม่สาว
แม่สาวนะครับผม
ครับแม่แดงครับยังครับ
ผสมมายังครับนี่ ยังเนาะครับเนาะ
นั่นแหละ
28,000นะครับผม
ครับผมนี่สวยสูง
ครับ
จับได้ครับ
จับได้รูปได้
ไอ้วัวจันเจ้าครับ
วัวจันเจ้า
อยู่บัวเชษครับ
อ๋อครับผม
คนบัวเชษครับ
คนบัวเชษความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ130ได้เนาะ
ได้อยู่ครับ
ประมาณนั้นนะครับผม
โอเคไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปปิ้นเลยสีแดง
โอเค สีแดง
ลูกแม่ลูก 25,000
แม่ลูกนี่นะ
ครับ
นี่นะ25,000โอ้
ไหนของอันนี้ของใครน่ะไม่ใช่ของผมไหนเจ้าของ
ครับผม ขายเลยครับขายเลยครับ
ขาย
ดูคนนั้นบอก
25 25
25,000นะ
นั่นแหละแม่ลูก
โอ้ แม่ลูกครับผม25,000นะครับ
25,000นั่นลูกกินนมอยู่
นี่
มาดูเลยครับ
ลูกสวยด้วยนะครับผมเนี่ย
เอารถมาขนเลย
โอ้ลูกงามนะเนี่ย
แม่นี้ 18,000ร้องนี่แม่นี้
อันนี้หลอดบ่
ครับโหลดครับ
โอ้สวยนะนี่
นี่ครับ ตัวนี้ครับกำแพงแสนครับ
กำแพงแสน
ครับร้อง 15,000
15,000
ครับ
อู้
ตัวใหญ่ครับ
25,000
ร้อง
รองไว้
15,000ครับเนี่ยครับชาวบ้านเรามาซื้อเลยครับ
โอ้โห
ถูกๆครับทางนู้นด้วยไปดู
ถูก
แม่ละ 25,000 30,000
โอ้
ตัวสวย
นี่ครับผม ตัวนี้สวยนะครับเนี่ย
ครับอันนี้ร้อง15,000ครับ
ครับเจ้าของไปไหนเนี่ย
ครับเจ้าของไปกินข้าวครับ
เจ้าของไปกินข้าวนะครับผม
ครับผม
<laughs> นี่แกเป็นหัวหน้าตลาดนะครับผม
ครับ ไปทาง
อยู่ตรงนั้นครับ
ปรับเลย โอ้แม่ลูกอีกไป
แม่ลูกนี่บอก
ครับ
แม่ลูก
แม่ลูกเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ครับว่า20,000ครับ
20,000แม่ลูก20,000นะครับ
20,000น้อยๆนี่
20,000น้อยๆ
ครับ
ลูกเล่
ลูกเล่
กี่เดือนแล้วครับลูกเขา
ลูกประมาณ4 เดือนครับ
แม่ลูกแรกเหรอลูกแรกด้วยนี่ครับผม
ถ่ายเจ้าของด้วยถ่ายเจ้าของด้วย
ครับ
อยู่บ้านชำสมิงอยู่บ้านชำ
อยู่บ้านชำสมิง นี่นายห้อยที่นี่อารมณ์ดีนะผม
อากาศดี
อากาศดี
วันนี้
อากาศดีนะครับผม
อากาศบรรยากาศสวยๆงามๆ
ตัวนี้ด้วยป่ะครับ
ตัวนี้ครับ35ครับ
ตัวนี้35,000นะครับผม
35,000วากิวครับแม่วากิว
แม่วากิวดูลูกครับผมล่ำมาก
ลูกเล่ ลูกมันผสมไอ้ปิเตอร์
ครับผมตัวนี้ผสมเสือมานะครับผมดูลายเสือนี่
มันออกลายเสือ
<laughs> นี่ครับผมตัวนี้ล่ำมากนะครับผมเจ้าเนื้อจริงๆ
แม่มันท้องแล้ว
แม่เขาก็ท้องแล้วด้วย
ครับท้องได้2 เดือนแล้ว
ท้องได้2 เดือนผสมอะไรไว้นะครับ
ผสมไปชาโลเล่
ชาโลเล่
แม่วากิว
รบกวนฝากเบอร์โทรนะครับผม
093
093
052
052
3699
3699
ครับผม
ขอบคุณครับอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ชำสมิงครับ
ชำสมิงคนชำสมิงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> ไหนของพ่อ
อะไรครับ
ไหนอ่ะ เอาตัวไหนมา
ถามราคาเขาดู
อ๋อมาถามราคาเขาดู <laughs> โอเค
ยังตรึงราคากันอยู่ตรงนี้
<laughs> ครับ
ยังจีบกันอยู่
ยังจีบกันอยู่นะครับ พ่อใหญ่อยู่ไหนนี่
นี่ไปทางที่ก่อน
ไม่ไกลบ่
ประมาณ10 โล
ประมาณ10 โล อ๋ออันนี้มีกี่ตัวครับที่บ้าน
นี่อยู่8 ตัว
มีอยู่8 ตัวโอเคครับเดี๋ยวผม
ที่ไปทางนี้บ่ตัวไปทางนี้บ่
กลับไปทางนี้แหละครับผมกลับบ้านทางนี้แหละ
หูจักบ้านละมงบ่
<laughs> ไม่รู้จัก
ไปถ่ายเขาเรื่องบ้านเขาอยู่ในถนน
เดี๋ยวผมมาหาพ่อใหญ่นะผมเดินถ่ายตลาดแป๊บนึง
แมน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
นี่เจ้าของตลาดนัดวัวสังขะ
ครับ
ครับพี่น้องอยากเอาวัวไปเลี้ยงในตลาดนัดสังขะมีแม่ลูกเยอะ
ครับผม
มีตั้งแต่20,000ขึ้นไป
ครับ
อันนี้แม่20,000เอาได้ดูแม่22,000เนี่ยแม่เนี่ย22,000
ไปถ่ายในคอกมันก็ได้ตัวนี้คอก
22,000นะครับผม
ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่มีเงินซื้อเงินน้อยก็ซื้อได้เนี่ย
ครับ
22,000เดินดูอีกทีแม่โครงใหญ่
หัวคนอยู่
ครับ
แม่โครงใหญ่อันนี้เขาขายอยู่ที่65นี่ตามไปดูลูกมา
ครับผม
ตามไปดูลูก 65
ตลาดที่นี่ผมก็มาถ่ายตลอดครับนัดนี้ก็ถือว่าเริ่มกลับมาคึกคักแล้ว
5 นี่ลูกเขา F1
ลูกเขา F1 นะครับนี่ลูกตัวเมียนะครับผม
F1 เมีย
แข้งขาดี
KF
สีเข้ม ลูก KF 31 มาครับ
FKF 31อันนี้แม่ลูกนี่45อันนี้แม่เขาแม่ลูกแรกนะ
อันนี้แม่เขาครับผม
นี่ลูกเขา
อ๋อนี่จ่ายลูกดีนะครับผม
ลูกดีลูกแรกอ้วน
จ่ายลูกดีมาก
นี่อนาคตเป็นพ่อพันธุ์ได้
ครับผมสวยครับผมตัวนี้เนี่ย ดูท้ายนะครับ
ครับแล้วดูตัวนี้
กี่เดือนแล้วครับนี่ครับ
อันนี้4 เดือน
4 เดือนเองนะครับผมตัวใหญ่มาก
4 เดือน ใหญ่ แม่ลูกแรก
ครับ
อันนี้เปิดแค่40 45แม่นี้เปิด
ครับผม
แม่นี้แม่ลูกนี่เปิด55
แม่ลูกลูกตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวเมียลูกตัวเมีย
นี่ลูกตัวเมียนะครับผม
อันนี้55ลูกตัวเมียแม่ลูกแรกแม่ลูกแรกลูกเขาสวย
ครับ ลูกสวยจริงครับนี่ลูกสวยนะครับผม ลูกสวยนะครับ
55 อ้าวตัวนี้
โอ้ถ่ายบึกเลย
แม่ลูก45
แม่ลูก 45,000
45,000
ครับผม
แม่นี่แม่ลูกแรกเหมือนกัน
แม่ลูกแรกเหมือนกัน
ลูกตัวเมีย
นี่ครับผม
ตัวเมีย
ลูกกี่เดือนแล้วครับนี่
อันนี้ลูก6 เดือน
6 เดือนนะครับผม
แม่เริ่มจะเป็นสัตว์แล้ว
แม่เริ่มเป็นสาวแล้วแม่ลูกแรกนะครับผม
ลูกแรก
แม่ยังสดมากเลย
เอาเดินดูตลาดไปเรื่อยๆวันนี้น่ะวันนี้ชาวบ้านเอาวัว
ครับ
ลูกพวกนายฮ้อยเอาวัวมาขายเยอะมีแต่แม่ลูก
ครับ
แม่ลูก สนใจอยากเลี้ยงซื้อไปเลี้ยงก็มาดูได้
นัดก่อนคึกคักแบบนี้ไหมครับ
นัดก่อนคึกคักอย่างนี้แหละ
นี่ครับผม
เริ่มคึกคักแล้ว
เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผม
มีแต่แม่ลูกวัวแม่ลูก
เริ่มแล้ว
ครับ
ชาวบ้านหัวหน้าลูกมันน่ะ
มีแต่วัวแม่ลูกใครอยาก
เจ้าแก่
เอาไปเลี้ยงนี่แม่เนี่ยแม่ลูกเนี่ย
ครับ
แม่ลูกนี่นะ45
แม่ลูกนี่45นะครับ
โครงใหญ่
ครับ
โครงใหญ่ต่อรองได้อ่ะ
ครับ มีลูกมากี่ตัวแล้วครับ
45 อันนี้ลูกแรก
ลูกแรกเลย
ลูกแรกเหมือนกันลูกแรกเหมือนกัน
นี่มีแต่ลูกแรกนะครับผม
ถ้าใครสนใจน่ะ วันธรรมดาก็มาดูได้
วันธรรมดาก็มาดูได้
ดูได้ที่ตลาด
อ๋อ
อันนี้ด้วย
นี่ครับ
อันนี้ก็45แม่โครงใหญ่ แม่โครงใหญ่45
ครับ
ไอ้ลูกเขาอยู่ไหน
นี่ ลูกเขาเดินไปไหนแล้วครับ
นี่ลูกเขาที่กินอาหารอยู่
อ๋อลูกเขาอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นอันนี้45เหมือนกัน
ตัวขาวใช่ไหมครับ
ตัวขาว
นั่นครับ
ตัวขาว ดูเรื่อยๆ
ครับ
มีแต่แม่ลูก
มีแต่แม่ลูกนะครับผมวันนี้เนี่ย
ตลาดเท่าแก่มีแต่แม่ลูกใครอยากเลี้ยงซื้อไปเลี้ยงมาดูได้
วัวราคาไม่แรงเลยนะครับผมราคาจับต้องได้เลย
อันนี้ 30,000
อันนี้ขายแล้วครับ34
แม่ลูกนะ
ครับ
โอ้แม่ลูก 34 ขายนะเนี่ยขายแล้วนี่
อ้าว 34,000ขายแล้ว โอ้
โครงสร้างใหญ่เลยลูกตัวผู้
โครงสร้างใหญ่มากครับนี่ 34,000นะครับ
ขายไปแล้ว โอ้ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับ
34,000
34,000แม่ตัวยังใหญ่เลย ครับผม ปิดไปแล้วนะครับผมตัวนี้ ตลาดที่นี่เข้ามาดูได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เข้ามาตั้งแต่6 โมงเช้า6 โมงเช้าก็เปิดแล้วลูกค้าก็เข้ามาแล้ว6
6 โมงเช้า
โมงเช้า
ครับ วัวออกได้กี่โมงครับ
วัวก็ ทางนี้ไม่ตั้งเวลาใครจะซื้อขายออกตอนไหนก็ได้
อ๋อ
เข้าออกตลอดได้
เข้าออกตลอดได้
ครับ
นี่ครับ
อันนี้
43นะครับผม
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
สาม
ครับผม มีลูกมาประมาณกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
ในลูก3 ตัว
ลูก3ตัวนะครับผมลูกตัวเมีย ลูกเขาประมาณกี่เดือน
ลูกที่6 เดือน
6 เดือนนะครับผม สวยนะครับผมลูกเขานี่ อย่างตัวนี้ล่ะเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ขาย 22นายหอยเขาบอกว่า 22น่าเลี้ยงตัวนี้
22 22ครับผม สาวน้อยนะครับผม
สาวน้อยนะ22
<laughs> กี่เดือนแล้วครับนี่ตัวนี้
น่าจะ8 เดือน
8 เดือน
8 เดือน
ความสูงประมาณเกือบ120นะครับเนาะ
เกือบ120
ประมาณนั้น นี่
สีแดงที่ก็มีสีแดง นี่17,500อ่ะ
17,500
โอ้น่าเลี้ยงเนี่ย
17,500นะครับผม
พูดถึงว่าพ่อแม่พี่น้องถ้าไม่มีเงินถึง20,000อ่ะหมื่นกว่าก็มีให้เลี้ยงอ่ะวัวตลาดนัดตรงเนี้ย
ครับผม
มี
นี่
ลูกตัวเมีย
ครับ
เนี่ย17,000ก็น่าซื้อนะเนี่ย
ครับผม
7,500สวยนะเนี่ย
ไม่เขาจะเอาราคานั้น เขาให้ 6,500 แล้ว
อ๋อ
คือว่ามีแต่แม่ลูกเลยวัวตลาดนัดเท่าเก๋มีแต่แม่ลูกเลยเนี่ยแม่ลูก
วันนี้วัวแม่ลูกเยอะนะครับผม
มีเยอะนะนี่สนใจก็มาดูได้
ครับ
เจ้าของตลาดยิ้มแย้มแจ่มใสดี ไม่ได้เก็บค่าตลาด
ครับ ไม่ได้เก็บค่าตลาดด้วยนะครับผม
ไม่ได้เก็บค่าตกหลักไม่ได้เก็บเลยปล่อยเลย
นี่ โอเคครับรบกวนฝากเบอร์โทรของเฮียหน่อยครับผม
เบอร์โทรเท่าแก่
ครับ ครับ ครับ
087-453-4944 เอาเท่าแก่เขาจบแค่นี้
ครับผม
โอกาสหน้าก็แวะมาดูได้ตลาดนัด
ครับผมท่านใดสนใจก็ลองโทรมา หาเท่าแก่ได้ ครับผม ผมครับคลิปนี้ผมก็จบคลิปประมาณขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับผม